ไม่บังไม่เอาไม่หนาๆเลยเร็วๆ เรื่องคลอดยาก เมื่อไหร่ก็เก็บกู้ซากผู้ใหญ่ต่างหากเรา เนี่ยแกเรียกให้พวกเรามาดูสิ่งประดิษฐ์ใหม่
นี่กระต่ายฉันว่านะเธอไปเตรียมหากระชอนมารอรับแขนขาแล้วก็เศษชิ้นส่วนของพ่อเธอดีกว่า
ระวังอ่ะไอ้ที่โบ๊ะโบ๊ะมันจะหลุดหมดฮะหน้าหนาขนาดนี้ระวังนะสวยไปอ่ะ อ่ะ พ่อ พี่ไม้เป็นตั้งผู้ช่วยนักวิชาการอ่ะทำไมทำไมถึงไม่รู้ฮะว่าพ่อฉันประดิษฐ์อะไรไม่เคยสำเร็จสักอย่างอะฮะ
ผลิตอะไรไม่เคยสำเร็จได้ยังไง
ช่วยแล้วเป็นแบบเนี้ย มันสมควรไหมเล่า
เออ น้องน้องนกเล็กเป็นห่วงพี่ใช่ไหมครับ
เปล่าหรอก ขี้เกียจไปนั่งฟังสวด
นี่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 และไอ้ที่พูดพร่ำๆอยู่เนี่ย
โดยที่คนอื่นเขาไม่รู้ตัวผิดไหม
ผิด
แล้วมาทวงเนี่ยแล้วเขาไม่ให้เนี่ยผิดไหม
เออคือหนูจะบอก
ครับคุณโทนี่ครับครับคุณโทนี่ครับเออเออไม้ แจ้ครับ เชิญตรงนี้ครับ
ไหนไหนไหนทางนี้ครับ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 
ดูแลกันดีๆนะดูแลกันดีๆนะ
สุดยอดเลยครับ
เฮ้ยเปิดประตู เปิดประตู
มันอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไป